สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาจิบกาแฟครับกับคาเฟ่แห่งใหม่ครับ ก็อยู่ป่าซางมานานนะครับ เพิ่งมารู้ว่ามีคาเฟ่ ที่แบบบรรยากาศชิลๆเลยครับ The Lamp ลำพูนครับ ก็อยู่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางครับ จังหวัดลำพูนนี่เองครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโรงพยาบาลป่าซางนะครับ ก็ตาม หลายๆยูทูบเบอร์หลายคนที่มาทำรีวิวนะครับ ก็ลองมา มาเที่ยวมาแอลดูบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นบรรยากาศเข้าท่าโอเคอยู่ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ภายนอก ที่จอดรถก็โอเคครับ จอดได้หลายคันอยู่ บรรยากาศข้างหน้านี้ตกแต่งสไตล์ออกคล้ายๆ ญี่ปุ่นนิดนึงครับ The Lamp ลำพูนคาเฟ่แอนด์ฟาร์มครับ ชื่อก็น่าสนใจนะครับ มีทั้งคาเฟ่ มีทั้งฟาร์มครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในครับว่าเป็นยังไง ตามเลยครับ เข้ามาแล้วบรรยากาศก็โอเคนะครับ ร่มรื่นดี ก็ตกแต่งได้ สวยงามดีครับ มี พา แขกมาเที่ยวมาบริการครับ มากันแบบครอบครัวครับ มาทานข้าวมา จิบกาแฟครับ มีมุมให้พักผ่อน หลายจุดพอสมควรครับ ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย อืม เป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ น่ามาเที่ยวมาอุดหนุนนะครับ บรรยากาศ รอบๆก็ โอเคนะ สำหรับผมนะครับ ก็ชอบสไตล์แบบนี้อยู่ อ่า ครับ มีหนองน้ำครับอ่า อ่ามีนักท่องเที่ยวพายเรือด้วย แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร มีศาลาครับ มีซุ้มให้นั่งครับ เป็นจุดเป็นจุดไป อ่ะตอนนี้ก็ อากาศร้อนนิดนึงครับ บ่ายโมงกว่าๆเกือบจะบ่ายสองโมงละ ก็โอเคนะ ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ เป็นในเชิงแบบ เหมือนเป็นร้านอาหารในตัวด้วยนะครับ ผมเองยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะ พารีวิวดูข้างนอกก่อน อ่า ก็ น่าจะเริ่มเป็นที่รู้จักกัน พอสมควรแล้วล่ะ เพราะว่าดูจาก แขกที่มาเที่ยวชมนะครับมีน้องเป็ดด้วยกระโดดเล่นน้ำครับ ไม่รู้ตกใจผมหรือเปล่า <laughs> อ่า อืม โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันอีก นี่ครับเครื่องดื่มได้มาแล้วครับ เป็นเมนูชามะนาวครับ ช่วงนี้ก็ต้องลดหวานลดกาแฟหน่อยครับ ลดครีมเทียมที่อาจจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพนะครับ ก็ กับบรรยากาศภายหลังร้านครับ อ่า ก็ร่มรื่นดีครับ เป็นสไตล์ฟาร์มด้วย เท่าที่คุยกับผู้จัดการร้านมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็เนื้อที่ที่นี้ครับอยู่ที่ประมาณห้ากว่าไร่เลย ถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็มีหลากหลายโซนให้เลือกนั่งกันทั้ง รับประทานอาหารนะครับ ทั้งดื่มกาแฟครับ คาเฟ่พักผ่อนกันแบบครอบครัวครับ ตัวนี้เป็นโรงครัวครับ ก็กลางวันก็ มาเป็นกันแบบครอบครัวครับ มารับประทานอาหารกัน ส่วนช่วงเย็นๆนะครับ ก็ มีอาหารมีเครื่องดื่มให้ครับ ก็เปิดมาได้ไม่นานครับ ประมาณสองเดือนกว่าๆก็ถือว่ามีกระแสที่ตอบรับ อ่ะพอสมควรอยู่นะครับ คนก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันเยอะมาเที่ยวกันเยอะนะครับ อย่างผมมาวันนี้ก็ ก็เกือบจะไม่มีที่จอดรถเหมือนกัน นี่ครับเดี๋ยวพาดู อ่ะรอบๆเลย อ่ะแถวนี้ก็เงียบสงบดีนะครับ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่มาไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งที่มีน้ำอันนี้ก็จะเป็นประมาณแบบมุมสงบสงบหน่อย อ่า มีสัตว์เลี้ยงด้วยครับ คาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับอ่า ก็เท่าที่ผมดูกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็มีกันทุกเพศทุกวัยครับ อ่ามีผู้ใหญ่มีเด็กนะครับ ก็ถือว่าเหมาะกับทุกวัยครับ อ่ะเด็กๆน่าจะถูกใจมากด้วยครับ มีสัตว์เลี้ยงให้ดูด้วย นี่ครับ นี่ผมพามาดูตรงนี้เลย อ่า เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรไปในตัวด้วยนะครับเนี่ย เอ้ยอันนี้เป็ดพันธุ์อะไรเนี่ย ครับน้องเป็ดน้องไก่เลี้ยงน่ารักครับ อ่า ก็ ไม่ไกลจากตัวอำเภอมากด้วยนะครับ อืม ถือว่าเป็นสถานที่ รับประทานอาหารนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อน นะ แล้วก็เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรไปในตัวอีก นี่ครับ ต้นมะม่วง อ่า มีจุดให้นั่งเล่นหลายจุดเลย มีอะไรเอ่ยครับ นกยูง ฮ่าฮ่า อืม ก็ร่มรื่นร่มรื่นดีครับ อันนี้ครับ โอ้โห มีโกโก้เลยครับ มา มีปลูกโกโก้ด้วย ก็ เป็นลักษณะแบบ ตกแต่งเองนะครับ ก็ ดูจากต้นไม้แล้วก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับเนาะ อีกสัก สองสาม ปีนี่ครับคงจะใหญ่ร่มรื่นมากเลย นะ แล้วก็คงจะเป็น ที่ที่หนึ่งนะครับ ที่เข้าใจว่าใครมาอำเภอป่าซางก็คงจะเป็นจุดเช็คอินเช่นเดียวกัน เอ่อ รู้สึกว่าผมจะ ค่อนข้างจะอวยนะครับ สำหรับที่นี่ <laughs> ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขานะครับ แต่รู้สึกว่าเออผมชอบสไตล์แบบนี้ครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ถึงไม่ว่าจะธรรมชาติที่แบบ อ่ะสร้างมันขึ้นมากับมือนะครับ แต่มันก็ได้อารมณ์ของความ ความเป็นธรรมชาติอยู่ดีนะครับ อ๋อ ก็ โอเคครับ อ่า มีน้องเป็ดน้องไก่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นๆกันอีกครับ นี่ครับจุดให้นั่งถ่ายรูปเช็คอินอีกจุดครับสำหรับเดอะแลมลำพูนครับ อ่าวันนี้ก็อากาศเป็นใจด้วยครับลมเย็นสบายเลย อ่า โอเคครับนั่งได้นานๆนะครับนั่งได้ยาวๆเหมือนกันเนี่ย จิบเครื่องดื่มไปจิบกาแฟไปครับทานอาหารไป อ่าเด็กๆชอบใจครับเนี่ยมีอาหารปลา โอเคครับดูเป็นครอบครัวอบอุ่นดีครับ นี่ครับ มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มครับหลายซุ้มเลย ให้เลือกนั่ง ทานอาหารนะครับทานข้าวกันแบบครอบครัวครับ ร่มรื่นร่มเย็นดีครับ อ่าริมน้ำครับบรรยากาศดี อืม ตกแต่งได้สวยงามครับ อ่าบรรยากาศนี่โอเคเลยนะครับ อ่าพายเรือได้ครับ มีชูชีพด้วย อืมถ้า ต้นไม้เริ่มใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวเนี่ยโอ้ผมว่า เป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งนะครับในอำเภอป่าซางลำพูนครับแล้วก็ในตัวจังหวัดลำพูนด้วย นะครับ อ่า ที่ก็ ค่อนข้างกว้างนะครับห้าไร่กว่าๆนะครับอย่างที่บอก มีหลายมุมหลายโซนให้เลือกนั่งพักผ่อนกัน ผู้จัดการก็บอกว่าจะปรับปรุงตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็มีโซนรับจัดเลี้ยงอะไรกันด้วยนะครับ สำหรับมาเป็นคณะมาเป็นทีมงานกัน อ่าน้องห่านครับ ดีนะนะครับถือว่า ร่มรื่นดีครับเป็น ธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาแต่ว่า ได้ อารมณ์ที่แบบ อ่ะบำบัดจิตใจให้ดีขึ้นพอสมควร <laughs> ครับ เด็กๆชอบใจครับ เหมาะมากๆครับสำหรับการมาพักผ่อนเป็นครอบครัวครับ แนะนำเลยครับ เดอะแลมลำพูนครับ นี่ก็เป็นโซนที่เป็นเชิงเกษตร อย่างที่ ตามชื่อเขานะครับคาเฟ่แอนด์ฟาร์มครับเนี่ย เป็นเกษตรแบบพอเพียงครับพืชผักสวนครัว อ่า นี่ครับ มะเขือครับ <laughs> โอ้หน่วยใหญ่ๆแกนใหญ่ๆเลยครับ อ่า ข้างหลังที่เห็นนี่น่าจะเป็น อ่าน่าจะเลี้ยงอะไรสักอย่างนี่ครับ อ๋อเป็นบ้านของน้องห่านครับ อืม อ่า น้องเป็ดน้องห่าน คงจะอยู่แบบมีความสุขมากครับ อ่ามีบ้านเป็นล็อกเป็นล็อกเลยครับเหมือนเป็นโฮมสเตย์สำหรับน้องเป็ดน้องห่านครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ มีสัตว์เลี้ยงครับ อ่า เด็กๆชอบใจครับ อ๋อ นี่อะไรครับเป็ดวูดดักครับ อ่านอกจากจะมีสัตว์เลี้ยงเยอะแล้วก็มีหลากหลายพันธุ์เลยครับ อ่าแต่ค่อนข้างจะหนักไปทางสัตว์ปีกหน่อย โซนนี้ก็เป็นโซนเกษตรจริงๆครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน อ่า ก็ดู น้องๆเป็ดน้องๆห่านมีความสุขมากครับ ถือว่าเขา ตกแต่งสถานที่จัดสถานที่ ทั้งให้คนและสัตว์เลี้ยงมีความสุขครับดูครับ อืมสงสัยจะออกไข่ออกลูกดกมากครับ โอ้ เข้าท่าเลยนะครับเนี่ย อ่าดูเขามีความสุขมากครับ กลุ่มน้องเป็ดน้องห่านน้องไก่ครับ มีบ้านเป็นหลังเป็นหลังครับอยู่มันเป็นโฮมสเตย์สำหรับเขาเลยครับเนี่ย นี่โซนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นบ่อกบบ่อเขียดอะไรสักอย่างเนี่ยครับ อ่าโซน ด้านหลังนะครับทั้งสองด้านเนาะก็จะเป็นในเชิง ท่องเที่ยวเชิงเกษตรจริงๆครับ ก็ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ อ่า มีความแปลกใหม่นะครับแล้วก็มีความน่าสนใจดี นะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบลูกทุ่งครับนะมานั่งมุมแถวนี้ก็โอเคเข้าท่าอยู่ครับ ปลูกพืชผักสวนครัวครับมีป้ายบอกด้วยว่า พืชชนิดไหนครับ อันนี้ก็เป็นชะอมครับหรือผักละครับ <laughs> เออ นี่ครับ พืชผักสวนครัวครับ ก็น่าจะเข้าใจว่าเพิ่งปลูกไม่ได้ไม่นานครับ อืม มีขุดการขุดลอกเป็นคลองน้ำเป็นคูคลองครับ ให้สำหรับน้องเป็ดครับนี่ โอ้โห อ่าดูแล้วมีความสุขจริงๆครับ อ่าสะพานข้ามคลองเล็กๆก็ทำอารมณ์คล้ายๆกับสะพานญี่ปุ่นนะครับเนี่ย อ๋อขุดลอกคูคลองเป็นลักษณะแบบคลองไส้ไก่ครับ นี่ครับ น้ำก็ไหลมาลงคลองใหญ่ตรงนี้ครับ อ่า ก็น่าจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับคอ คาเฟ่ที่เป็นลักษณะของท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยครับ อ่าสำหรับตัวผมเองก็ถูกใจมากครับ อ๋อน้ำลึกพอสมควรนะครับห้าเมตร นี่ครับ อ่า มีน้ำพุด้วยครับ อืม มีโซนให้เด็กๆได้นั่งเล่นครับ ชิงช้าครับ อ่าเดี๋ยวสักหน่อยต้นไม้พวกนี้ใหญ่ครับก็จะร่มรื่นแล้วก็จะ อ่าน่าเที่ยวน่าพักผ่อนมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ อ่า ก็ถือว่าดีครับดี ใครที่ชอบแบบ เที่ยวคาเฟ่แบบธรรมชาติแบบนี้ครับก็แนะนำนะครับ ครับมีโซนบ้านพักครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับ อ่า บรรยากาศภายในครับเป็นห้องเตียงเดี่ยวครับขนาดก็กำลังพอดีครับ อ่านอกจากจะมี อาอาหารมีคาเฟ่ครับมีจุดให้นั่งชมหลายจุดแล้วยังมีห้องพักให้บริการด้วยครับเนี่ย อ่าถือว่า ครบวงจรนะครับเนี่ย ก็เป็นโซนห้องพักด้านบนนะครับ ก็มีบริการห้องพัก ก็เริ่มต้นที่ ประมาณเจ็ดร้อยบาทนี่ครับ อ่า ก็เจ้าของก็ ให้ รีวิวได้เต็มที่ครับ <laughs> นี่ครับถ่ายจากด้านบนครับบรรยากาศ รอบๆก็ร่มรื่นดีครับ คาเฟ่แห่งใหม่ครับ The Lamp ลำพูนคาเฟ่แอนด์ฟาร์มครับ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจครับในเชิงคาเฟ่ เกษตรเชิงท่องเที่ยวครับ ผมเองก็ วันนี้ดันใส่เสื้อที่เหมือนกับพนักงานก็ด้วยครับ เมื่อกี้ก็มีลูกค้าทักผิดกันหลายคนละ <laughs> เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ ก็ต้องขอ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ